ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้นำแสงเงาที่แบบว่าภาพสวยนะผมนะ ซึ่งก็นำให้คุณผู้ชมนั้น ได้ไปลองเล่นกันอีกแล้วเนาะ ซึ่งแสงเงานี่ก็เป็นของเวอร์ชัน1.19 นะครับผมนะนี่ จะเห็นได้ว่าท้องฟ้านั้นมีความแบบยังไงเดียภาพแบบสวยมากๆเลยเนาะ และอีกอย่างนะผมนะ ลาวานี่ก็โอ้โหให้แสงสำหรับผมนี่สวยนะแสงแบบเงาแบบคือมันสวยมาก และก็ใบไม้นะผมนะใบไม้ของเขา มีการขยับเล็กน้อยเนาะนี่ก็ตามนี้เลย ส่วนหญ้าก็ขยับเล็กน้อยนะผมนะ แสงเงานี่อาจจะกินสเปคเล็กน้อยนะผมนะ ซึ่งมันก็ไม่รู้ดิ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเล็กน้อยไหมคือเครื่องผมมันไม่ได้แรงมากเนาะคือเล่นไปมันก็ดูดีครับผมนะมันก็ผมว่ามันน่าจะกินสเปคนะดูดิมันดูการหันจอของผมนะมันมีค่อนข้างมีกระตุกเล็กน้อยเนาะส่วนในเรื่องของน้ำนะผมนะจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยน้ำคือมันสะท้อนนะเนี่ยมันสะท้อนกับก้อนเมฆเนาะจะเห็นได้ว่านี่ดูดิสะท้อนโอ้โหยังสวยเลยซึ่งก็สะท้อนของพระอาทิตย์ด้วยเนาะนี่ แล้วถ้าเราลงไปเนี่ยเราลงไปโอ้โหนี่เราจะเห็นได้ว่า คือมันขยับเนาะคือในน้ำมันขยับเลยเนาะนี่ มันอาจจะแบบไม่เห็นคลื่นน้ำเนาะแบบ มันก็ผมว่ามันก็สวยเนาะคือเราไม่ค่อยได้ลงน้ำเนาะคือถ้าเราดูแค่แต่ข้างบนเนี่ยผมว่ามันสวยนะดูดิขึ้นมาข้างบนคืออย่างสวยอะโอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนมืดมันจะเป็นแบบไหนเนาะคือแสงเงานี่เวลาตอนที่แบบว่ามันจะใกล้มืดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สวยที่สุดเลยเนาะโอ้โหดูดิดิครับโหดูแสงน้ำดิอย่างสวยอะโหสวยเกิน นี่นะผมนะ คือดูก้อนเมฆดิครับ ก้อนเมฆคือแบบมีความแบบปรับเปลี่ยนสีแบบได้สวยมากโอ้โหมีดาวตกด้วยโอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย ดูน้ำเขาดิน้ำแบบตอนคืนก็สวยนะตอนคืนโอ้โหนี่พระจันทร์ก็ขึ้นแล้วนะผมนะเดี๋ยวเรามาลองดูแสงท็อตนะผมนะแสงท็อตมันจะเป็นแบบไหน <laughs> แสงท็อตทำไมแบบมันน้อยน้อยจังเลยอ่ะโอ้โหน้อยเกินแสงท็อตแต่ก็แล้วถ้าคนจะชอบนะคือถ้าคนชอบแบบเน้นสวยก็ผมว่าใช้ได้นะผมว่าใช้ได้เออแต่ถ้าคนเน้นแบบว่าเน้นแบบเน้นอยากให้แสงใหญ่ๆผมว่ามันอาจจะไม่ถูกใจคนส่วนนี้เนาะนี่และอีกอย่างนะผมนะผมจะทดลองเล่นสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนาะก็เหมือนเดิมแหละเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะผมนะแต่ผมจะขอรีวิวให้ดูแล้วกันเผื่อแบบบางคนบอกว่ามันแบบกลัวเล่นกับเพื่อนไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะคือผมแนะนำให้ล็อกอิน Xbox แล้วก็ล็อกอินแบบอีเมลอะไรนั่นแหละแล้วก็ลองไปเล่นสักเซิร์ฟเนาะคือมันเล่นได้อยู่แล้วแหละโอเคนี่คือผมแบบทำให้ดูเนาะเผื่อบางคนแบบกลัวโหลดแสงเงาไปแล้วลง add-on อะไรไม่ได้คือมันลงได้ปกตินะมันลงได้ปกติ แต่มันไม่มีแต่หรอกคือแต่คุณต้องคุณผู้ชมถ้าอยากเล่นกับเซิร์ฟเนี่ยคือต้องล็อกอิน Xbox เนาะอยากเล่นกับเพื่อนก็ต้องล็อกอิน Xbox แต่ถ้าอยากเล่น add-on ก็ Resource Pack นี้ก็โหลดเล่นได้ตามปกติเนาะนี่ก็มาแล้วนะผมนะโอ้โหบรรยากาศนี่สวยมากเลยตอนคืนโอ้โห โอเค เดี๋ยวขอลองเล่นสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ อะไรเซิร์ฟเวอร์ไหนได้บ้างที่แบบมันจะ Bed War อะไร Bed War ผมเล่นไม่เก่งอะ SkyWars แล้วกัน SkyWars ก็ Bed War ก็ไม่เก่ง <laughs> โอเค ผมกดโซโล่แล้วกันแบบมันจะได้ไม่ต้องเป็นภาระเนาะโอเค โอ้โห ตอนเช้าสวยเกิน เฮ้ย <laughs> นึกว่าบินได้ <laughs> บินไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรารอสักครู่นะผมนะ คือ โอ้โห ดูดิ แสงเงายังสวยอะ โอ้โหอุ้ยน้ำอุ้ยน้ำสวยเกิน เพิ่งเห็นนะเนี่ย แต่ข้างบนอาจจะ bug ๆเนาะ อ่าฮะ คือผมอาจจะไม่ให้เล่นให้ดูนะ คือเพราะผมเล่นกากนะผมนะ โอเคนะผมนะ คลิปนี้ก็ต้องมีเพียงเท่านี้นะผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด